ครับก็ขอสวัสดีอีกมื้อหนึงครับมื้อนี้ทีมงานออกหมายคือเก่าครับ มื้อนี้ออกมาวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ เพราะว่าวันเสาร์ ติดภารกิจนะครับ ออกมามื้อนี้หมายแทบบ่ว่างเลยครับ มาแถว เก่าแหละครับแถวปั๊มม่วงบ่ได้ใกล้ปั๊มม่วงเลยมื้อนี้ ขนาดมาเช้าครับมาแต่ออกบ้านแต่ตีห้าครับ ยังบ่ทันอยู่ เต็มหมดเลยครับ ครับมื้อนี้ก็ลง เหยื่อไส้เดือน พร้อมกับ เอ่อลำบมนะครับสูตรเก่า พร้อมลงเหยื่อเรียบร้อยครับมื้อนี้มาฮอดกันเลยลงเหยื่อเลย ครับลงเป็นที่เรียบร้อยได้มาสองแต้มแล้ว มันบ่ทันได้ตั้งกล้องนะครับได้มาสองแต้มแล้ว ก็ลองติดตามกันเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งหมายมื้อนี้สวยครับมื้อนี้แต่ว่าก็ ไป ทางปั๊มม่วงมาไกลเติบ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะสิเป็นจังไดครับผม ครับกับเบิ่งหมาย มื้อนี้นะครับสภาพ ฝนตกเมื่อคืนครับแฉะอยู่ครับเนี่ย พื้นที่ยังเปียกอยู่ น้ำสวยครับน้ำขึ้นหลาย นานักตกปลากันหลายครับมื้อนี้ บ่ว่างเลยครับ ห่างกัน สิบเมตรสิบเมตรได้ครับ ทางซ้ายทางขวา ทางปีกัน คือกันครับคุณ เดี๋ยวบ่จะบ่ไกลจากไม้เดิมนะครับก็เป็นคลิปที่เคยลงแล้วนะครับ แถวๆนี้ ครับกลับมาพร้อมย่าหน่อยคือเก่าครับ อ่า เดี๋ยวยากอยู่ ลำบงครับ ใส่เดือน มื้อนี้เอา เหี่ยหมักมาพร้อมนะครับ ว่าสิล่องลงปรากฏเบิ่งเพราะว่าได้ปรากฏไปหลายตัว คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสิล่องลงเบิ่ง ครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับล่างหน้า วัดกันอยู่เรื่อยครับมื้อนี้ จะเสาร์มากนะครับ ป่าไม้ก็สวยครับอากาศดีมื้อนี้ แดดออก เป็นวันอาทิตย์ครับคนหลายครับมื้อนี้ ลงขั้นเก่าขั้นคือเก่าครับ ติดตามกันครับผม มีตอดมีตอด ขั้นเหลือง โอ้ยเป็นตะเพียน ตะเพียนครับเป็นตะเพียน อ่าเปิดกล้องแต้มแรกครับเป็นตะเพียนครับ เพียนนะครับ โอ้กำลังสวยพอดี น้ำไหลแห้งครับมื้อนี้ ตีไก่บ่ได้เลย ตีไก่สายพันกัน เพิ่งได้ เก็บขึ้นมาแล้วลงเงียใหม่ ที่ประมาณไกลๆฟัง ช่วงบ่ได้เปิดกล้องก็ได้เพิ่มมา สองแต้มสามแต้มนะครับสามแต้ม ปลากดตัวหนึ่ง ปลาตะเพียน ปลานิ่นนะครับ ใส่ง่ายๆใส่สวยๆบ่ทันเห็นครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ยัง อีกยาวไกลสายมาอากาศต้องปิดครับ ต้องมีเมฆ หลาย ครึ้มปลาก็เลย บ่ทันกินปานใด ห่างอยู่ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันไปเรื่อยๆครับผม เอาละ เอาละ แห้ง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  โอ้ยหลุดซ้ำ เฮ้ยแผ่นดินเนี่ย โอ้ หลุดว่ะ เห็นตัวหรอไหม ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ ตกมาหนักเลยครับงั้น เพิ่งสิหยุดไปก็เริ่ม ลงเม็ดอีกแล้ว ปลาก็เงียบเลยบัดนี้ แต่นาๆนักตกปลา สู้กันบ่ถอยครับ ถึงว่าฝนสิตกก็ ลุยกันอยู่ เปียกหมดแฉะด้วยครับบัดนี้ เบิ่ง หลังฝนตกแล้วครับเนาะ สิมีปลาเขาว่าบัดนี้ ถ้าลุ้นเบิ่งครับหลังฝนตก สิเก็บกับพ่อกระเตื้อนครับถึงบ่ายสอง ลองลุยเบิ่งครับ ปลากินช่วงเช้าช่วงเดียว หลังจากนั้นครับ อากาศปิด ครึ้มฝน ปลาก็เงียบเลย ฝนก็เทลงมาครับบัดนี้ เป็นอุปสรรค เนาะแต่ยังลุยกันต่ออยู่ครับ ครับหลังจากฝน หยุดไปแล้วนะครับ แต่มีแดดออกมาหน่อยหนึ่งบัด ลงเงียไม่เรียบร้อย ตาหลุดเบิ่งครับบัดนี้สิมี ปลาเข้ามาตอดว่าบัดนี้ หลังจากฝนไปแล้ว ถึงลงเงียไหม เอาเอาเริ่มมีตอดแล้วเริ่มมีตอดแล้วเริ่มมีดึงแล้ว เอ๊บเอ๊บ โอ้ยปลากดอีกแล้ว โอ้ โอ้ เป็นปลากดครับปลากด อ่ามาแตกอีกแล้ว หลังฝนมาแล้วก็เงียบเลยครับบัดนี้ คือสิได้ เตรียมตัวเก็บ ของแล้วครับ ลงชุดเหยื่อชุดนี้แล้วก็ คือสิได้ เตรียมตัวเก็บ อ๋อมีตอด มีตอดแล้วขั้นที่สี่ เพราะว่าสิเก็บของก็คือจังตอดจิ๊กๆอยู่แล้ว เงียบแล้ว ยังมีถอดด้วยครับ เอาเอาคันไงอีก คันนี้ วัดบ่ติด เอาไหมเอาไหม กำลัง ถอดเมีย ขั้นไหนขั้นไหน เนาะ สองขั้นเลยว่าเมื่อมันพันกัน ขั้นไหนถือเนาะบาทนี้เนาะ ติดหยังเนาะบาทนี้เนาะ ถือฟ้าพร้อมมันเด้อมาจับอีกขั้นหนึ่งแน่นี่ ติดหยัง ดึงปึ้งดู
อันไหน
จับพัดพี่ หมุนขึ้นมานำกัน โอ้ติด หยังเนาะบาทนี้เนาะ เอาหลอดมาพี่ เงียบเลยครับบัดนี้ สิได้เริ่มเก็บ ขั้นแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวก็สรุปงาน สรุปผลงานมื้อนี้นะครับเนาะเดี๋ยวยายหน่อย สรุปผลงาน ระวังระวังมันลื่น แฉะไปหมดเลย เบิ่งขั้นแต่ละขั้นเบิ่งบ่ได้เลยครับ เปื้อน โคลนเลย ทั้งหลอกทั้งขั้น อ้าวยายหน่อยสรุปผลงานมานี่ โอ้ยได้น้อยนึง <laughs> นี่ครับ อุปสรรคหลายครับมื้อนี้ฝนติดฝน ก็ได้เวลาเริ่มเก็บของครับบัดนี้ หลังจากฝนมาชุดที่สามครับ ตั้งคุณก็เก็บ กลับกันเรียบร้อยเมื่อ บ่เหลือเลย น้ำขึ้นหลายครับฝนตกแห้ง โอ้ยังมี หน้าเพิ่นอยู่พูน ยังสู่ต่ออยู่พุ่น ยังลุยต่ออยู่ อ้าว ครับก็สิเริ่มเก็บขั้นครับบัดนี้ ปลาบ่เข้าเลยหลังจากฝน เศร้าแล้วนะครับ เงียบเลย ได้ปรากฏมาแต้มหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เงียบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าคลิปต่อไปสิไปทางใดก็จะติดตามกันอีก ทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ